กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับผมกับเซิร์ฟ test ในซีซั่นที่ 10 ของเซิร์ฟ Global นั่นเองครับผมก็เหมือนเดิมว่าใครอยากลองเล่นเซิร์ฟ test ซีซั่น10 พี่ลิงก็จะปล่อยคลิปดาวน์โหลดไว้ที่ข้างใต้ description ผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้าลองเล่นนะโดยสามารถเข้าไปโหลดเล่นได้ผมทั้งใน Android แล้วก็ใน iOS แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจดาวน์โหลดเข้ามาเล่นก็แน่นอนว่าพี่ลิงก็จะทำคลิปสรุปการอัปเดตในส่วนของซีซั่น10 ไว้ในคลิปนี้ให้แบบเรียบร้อยเลย ผมก็มาดูก่อนว่าในซีซั่นที่ 10 นี้ ตัวเกมจะมีระบบอะไรใหม่ๆ ปืนอะไรใหม่ๆ และลูกเล่นอะไรใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามากันบ้างก็มาดูกันเลย เริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับหน้าล็อบบี้ อันนี้เนี่ยก็ปรากฏหน้าล็อบบี้ของซีซั่นที่ 10 มาให้เราเนี่ยเห็นกันแล้วผมถ้าเกิดว่าถามว่าเป็นทีมอะไร ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายังเดาไม่ออกเลยผมแต่ดูจากลักษณะเนี่ยมันเหมือนกับเป็นบังเกอร์ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดาว่าน่าจะเป็นทีมทหารเหมือนเดิมนะ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาทรงไหนนะก็รอลุ้นกันต่อไป ถัดมาในส่วนของปืนใหม่ประจำซีซั่นที่ 10 และก็ซีซั่นที่ 11 ครับผมตอนนี้เนี่ยก็มีการ confirm มาแล้วถึงปืนใหม่ทั้ง 4 กระบอก ก็จะประกอบไปด้วยปืนทั้งหมด 4 สายตามนี้เลย ก็จะมีสาย LMG SMG Sniper และก็สาย Launcher มาเล่นกับกระบอกแรกเลยครับผมกับหนึ่งในปืนที่คนเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วกับปืนสาย SMG p90 นะผม โดย P90 นี้เนี่ยก็เป็นการ confirm แล้วผมจากในเซิร์ฟเวอร์ test ว่ามีชื่อของตัวปืนเนี่ยปรากฏมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้จะมาแน่นอนให้เราเนี่ยได้เล่นกันหลังจากที่หลายคนเนี่ยรอกระบอกนี้เนี่ยมานานมากๆเลยผม และแน่นอนสำหรับเจ้า P90 นะผมการมาของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับ skin ระดับ Mythic ด้วยเรียกได้ว่าเป็นปืน Mythic ประจำซีซั่นหน้าซีซั่นที่ 10 อันนี้ก็เป็นการ confirm แล้วว่าปืนนี้มาแน่นอนในซีซั่นที่ 10 นะ จะมาประมาณช่วงกลางซีซั่นนั่นเองเนาะ ถัดมากับกระบอกที่ 2 กับปืนสาย sniper svd ครับผมสำหรับปืนสาย sniper กระบอกนี้เขาก็มีคำอธิบายว่าเป็นปืน sniper ที่ damage อาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ความเร็วในการยิงความคล่องตัวเนี่ยจะสูงมากกว่า sniper ปกติทั่วไปผมตัว snipe ก็ confirm แล้วว่าจะมี skin ระดับ Legendary เนี่ยปรากฏมาให้เราเนี่ยได้เห็นกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะถามว่าจะเข้าตอนซีซั่นไหน อันนี้เนี่ยยังไม่สามารถตอบได้ครับผม แต่ถ้าเกิดเดาเนี่ยน่าจะเข้าประมาณซีซั่น11 นะสำหรับ snipe กระบอกนี้ กระบอกถัดมากระบอกที่ 3 กับปืนสาย LMG pkm ครับผม โอ้โห pkm นี่บอกเลยว่า damage แรงจัดๆครับผม แต่สิ่งที่แลกมาก็คือเมื่อ damage แรงความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดของมันกับแอนิเมชันของมันจะค่อนข้างอืดมากๆเลย ผมก็เลยได้ว่าเป็นปืน LMG หนึ่งกระบอกที่โหดมากๆ เมื่อเล่นคู่กับสายแคมป์นั่นเอง และก็ปืนกระบอกสุดท้ายผมที่มีการปรากฏมาในเซิร์ฟ test ก็คือปืนสายตระกูล Launcher ตัว D13 ครับผมหรือว่าจะเรียกว่าปืน disc ก็ได้นะหลักๆของปืนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการชิ่งยิงในส่วนของตัวจานแผ่น disc ไปที่ศัตรูครับผมเมื่อใดยิงโดนกำแพง ตัวของอุปกรณ์ที่เป็นลูกกระสุน disc เนี่ยมันจะสามารถชิ่งได้ด้วยนะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในจุดพิเศษของปืนกระบอกนี้ แล้วก็ตามด้วยอาวุธ melee ชิ้นใหม่ประจำซีซั่นหน้าผมกับในส่วนของตัวพรองคู่ อันนี้ก็ confirm แล้วว่าพรองคู่จะเข้ามาแน่นอนในซีซั่นที่ประมาณ 10 หรือ 11 นี้ก็รอได้เลยสำหรับคนที่ชอบอุปกรณ์ชิ้นนี้ ถัดมาในส่วนของอุปกรณ์ชิ้นใหม่กันบ้างครับผมในฝั่งของ Operator Skill เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตชิ้นใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คืออุปกรณ์กล่องเก็บลูกกระสุน ในส่วนความสามารถของอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นในเวอร์ชัน PC มาผมโดยเฉพาะใน Warzone เนี่ยก็จะรู้จักแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ผมนั่นก็คือกล่องที่มันใส่ลูกกระสุนนั่นแหละผมเมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะมีกล่องปรากฏขึ้นมาบนพื้นให้เราทำการเก็บเพื่อเติมในส่วนของตัวลูกกระสุนได้ ในกรณีที่เราขาดกระสุนหรือกระสุนหมดเนี่ยแน่นอนว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถต่อชีวิตมีกระสุนในการต่อสู้ศัตรูได้ดีมากขึ้นครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ฉุกเฉินเลยก็ได้นะ แน่นอนว่าการเก็บเนี่ยเราก็สามารถให้เพื่อนของเราเนี่ยช่วยเก็บได้ครับผมแต่ศัตรูเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าจะเก็บได้นะก็เรียกได้ว่าเอามาเติมในส่วนของตัวทรัพยากรในการเล่น จุดเด่นแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่มีความสามารถในการ reload เร็วที่สุดภายใน Operator Skill ด้วยกันนะผมแต่ในเรื่องของการใช้งานจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเติมกระสุนเนี่ย พลิงว่าเก็บปืนตามพื้นหรือว่าฆ่าตัวตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยมันก็น่าจะค่อนข้างที่จะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ต้องคิดว่ามันก็มีความสามารถในการใช้งานเฉพาะทางนิดนึงครับผมหรือ ในแง่ดีใช้งานกับพวกปืนสายแคมป์ต่างๆครับผมอย่างเช่น LMG หรือ snipe ที่เราไม่สามารถเดินไปเปลี่ยนเก็บกระสุนได้ไออุปกรณ์ชิ้นนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถยืนอยู่จุดเดิมได้แบบยาวๆเลยนะก็เป็นข้อดีหลักๆเลย ตัดมาทางฝั่งของ Score Streak ครับผมก็มีการเพิ่มลูกเล่นของใหม่เข้ามากับตัว Energy Storm โดยการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมเมื่อได้ทำการกดเรียกใช้งานเนี่ยก็จะเรียกในส่วนตัวแป้นหน้าปัดที่ปรากฏมาในแผนที่เราสามารถเลือกเส้นที่อุปกรณ์ชิ้นนี้จะสามารถทำงานได้ เมื่อกดใช้งานปุ๊บก็สังเกตได้ว่ามันจะมีเหมือนตัวคลื่นพลังงานของตัวพายุ Energy ผมปรากฏตามเส้นที่เราทำการลากเอาไว้ศัตรูที่เดินผ่านเส้นนี้ หรือคลื่นนี้ผ่าน โดยในส่วนของจุดเด่นเนี่ยแน่นอนว่าความสามารถของอาวุธชิ้นนี้มันสามารถโจมตีทะลุกำแพงได้เอ้ย <laughs> บอกเลยว่าความสามารถในการทะลุกำแพงได้ของอาวุธเนี่ยคือแบบมันมีน้อยชิ้นมากเลยนะที่สามารถทำลายศัตรูที่อยู่ภายในอาคารได้ครับผมนึกสภาพศัตรูแอบอยู่ในจุดแอบที่อยู่ในอาคารเป็นพื้นที่ปิดแล้วเราดันเข้าไปไม่ได้เนี่ยแต่เราสามารถส่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยทะลุทะลวงเข้าไปโจมตีศัตรูที่อยู่ภายในอาคารได้เนี่ยโหเรียกได้ว่าโอ้โหสามารถพลิกบทบาทในการเล่นได้หลายแบบเลยนะ แต่ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางเล็กน้อยผมเหมาะสำหรับบางด่านในการเล่นนะบางด่านเนี่ยที่มันเป็นพื้นที่โล่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเห็นแสงมาเนี่ยเขาก็วิ่งหนีได้ทันแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกการใช้งานให้ตรงกับแผนที่ที่เป็นแผนที่ที่แบบเล็กๆหรือว่าแผนที่ปิดเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าพายุ Energy Storm นี้เนี่ยโหดมากๆเลยนะ ถัดมาในส่วนของระเบิดชิ้นใหม่ ก็จะเป็นระเบิด Dream Coil ครับผมเป็นระเบิดเสียง ในการใช้งานเนี่ยก็คือเมื่อทำการโยนไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเหมือนกับ minimap ปรากฏขึ้นมาบนแผนที่ศัตรูและศัตรูเนี่ยจะได้ยินเสียงตามจุดที่เราเนี่ยทำการโยนตัวระเบิดเอาไว้ ในเรื่องของคอนเซปต์การใช้งานเนี่ยก็ถือว่าโอเคผมแต่ใน patch ตอนนี้เนี่ยซึ่งเสียงฝีเท้าเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ผมเพราะฉะนั้นพี่ลิงรู้สึกว่าเจ้าตัว decoy ตัวนี้เนี่ยอาจจะประโยชน์ใช้งานแบบเล่นทั่วไป public ไม่ได้เลยผมแต่ถ้าเกิดว่าเล่นในพวก rank สูงๆที่เขาจับเสียงฝีเท้ากันเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้อาจจะมีประโยชน์มากขึ้นก็ได้นะต้องรอดูกันต่อไป อัปเดตถัดมาผมในฝั่งของโหมดซอมบี้กันบ้างตอนนี้ในเซิร์ฟ test เนี่ยสังเกตได้ว่าในส่วนของหน้าตา rank ครับผมมันมีเกี่ยวกับการอัปเดตของโหมดซอมบี้ในระดับ Hell มาแล้วผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีสกอร์ให้เราเห็นเลยว่าสกอร์ระดับโลกเล่นโหมด Hell มีอะไรบ้างผมจะมีโหมดสกอร์ทำคะแนนสูงสุด ชนะจำนวนรอบสูงสุด damage สูงที่สุดแล้วก็ในส่วนของความยากระดับสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยโหมด Hell ก็ confirm เลยว่าน่าจะมาในช่วงประมาณซีซั่นที่10แล้วก็ซีซั่น11แน่นอนเพราะว่าสกอร์มาแล้วนะ ถัดมาในส่วนของโหมดใหม่ครับผมอันนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าการเล่นของมันเป็นยังไงแต่มีเพียงแค่รูปโปรไฟล์มาให้ดูคร่าวๆเฉยๆผมก็ให้รู้ว่าโหมดใหม่ก็อัปเดตเข้ามาในซีซั่นหน้าด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ถัดมากับอีกหนึ่งลูกเล่นใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในโหมดของ Battle Royale ครับผมอันนี้ก็คือพวกกล่องที่เราเนี่ยเก็บจากศัตรูที่ตายนั่นเองซึ่งในตอนนี้เนี่ยกล่องจะมีในส่วนของตัวสีแล้วผม ซึ่งสีที่มีการปรากฏณตอนนี้เนี่ยหลักๆก็จะเห็นอยู่ทั้งหมด3สีผมก็จะมีพวกสีน้ำเงิน สีเขียวแล้วก็สีม่วงก็แน่นอนว่าตามสีมันก็น่าจะเป็นตามระดับ rank ครับผมก็พวก rare common uncommon แล้วก็พวก legend epic อะไรพวกนี้แล้วกันนะผมก็แน่นอนว่าในเงื่อนไขของการได้รับในส่วนของกล่องสีใหม่นี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเงื่อนไขอะไรเพียงแค่ให้รู้ว่ามันจะมีในส่วนของตัว interface ที่เป็นระบบเสริมขึ้นมาในส่วนนี้นะก็รอดูต่อไปในส่วนของการอัปเดตในครั้งถัดไปนะ ถัดมาในส่วนของการปรับแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมครับผมก็จะมีพวกมุมกล้อง FOV ต่างๆค่าความไวค่าแอนิเมชันค่าการปรับแสงต่างๆในส่วนนี้พี่นึงก็จะขอข้ามไปละกันนะเพราะว่ามันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะ และในเรื่องของการ nerf confirm แล้วผมว่าในซีซั่นที่ 10 เนี่ยจะมีการ nerf ความสามารถของ perk Quick Fix ครับผมคือตอนนี้เนี่ย Quick Fix เมื่อยิงฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันสามารถใช้ผลการฟื้นฟูเลือดได้ไม่จำกัดครั้งแต่ หลังจากที่ซีซั่นที่ 10 เป็นต้นไปครับผมตัว perk Quick Fix เนี่ยจะมี cooldown ต่อการใช้งาน skill เนี่ย10 วินาทีครับผมเอาง่ายว่าเมื่อยิงศัตรูคนแรกเนี่ย perk มันก็ทำงานปกติแหละแต่ภายใน 10 วินาทีหลังจากยิงคนแรกปุ๊บเนี่ยถ้าเรายิงคนที่ 2 ไปเนี่ย perk มันก็จะยังไม่ทำงานจนกว่าจะครบ delay cooldown 10 วิถึงจะสามารถทำงานได้อีกครั้งหนึ่งนะก็เรียกได้ว่า perk Quick Fix เนี่ยเป็นหนึ่งใน perk ที่แทบจะทุกคนเนี่ยใช้งานกันเยอะมากๆเลยผมก็โดน nerf จนได้ผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่ามัน OP จนเกินไปบวกกับใน patch นี้เนี่ยปืนสาย SMG มันค่อนข้างที่จะระบาดมากครับผม perk นี้เนี่ยมันก็ยิ่งส่งเสริมให้ SMG เนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะก็โดนไปตามระเบียบ ถัดมากับระบบใหม่ระบบโชว์อาวุธครับผมเราสามารถเห็นอาวุธของเราในขณะที่เล่น gameplay ได้แล้วผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแอนิเมชันขึ้นมาให้เราเนี่ยเห็นตัวอาวุธแบบชัดเจนเลยก็เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็รอมานานแล้วผมในส่วนของตัวระบบโชว์อาวุธจะได้เห็นในส่วนของตัวรายละเอียดอาวุธต่างๆที่เราเนี่ยซื้อมาโดยเฉพาะ skin ระดับ Legendary แล้วก็ Mythic ที่เป็น skin เท่ๆนะก็จะมีท่าพิเศษเฉพาะตัว ตามมาด้วยอีกหนึ่งระบบใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะผมกับระบบ QCam MVP ใครที่สามารถเป็น MVP แล้วก็ QCam ได้เป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีในส่วนของลูกเล่นใหม่เพิ่มขึ้นมาครับผมเป็นการโชว์ตัวของตัวละครแล้วเนี่ยพร้อมกับท่าถือปืนพร้อมทั้งจังหวะในการ Q ช็อตสุดท้ายเข้ามา ก็เป็นหนึ่งระบบที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนนี้นะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตข้อมูลล่าสุดของเซิร์ฟเทสในซีซั่นที่ 10 ครับผม ก็เหมือนเดิมว่าสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ลองดูแล้วเนี่ยหรือว่าได้ลองเล่นเซิร์ฟเทสแล้วมีความรู้สึกกันบ้างก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบกินดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมว่าผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ